สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับพบกับผมเบงค์บารมีวันนี้ผมพามาชมพระนอกสายกันครับนี่คือพระผงของขวัญวัดปากน้ำเป็นรุ่นที่4เป็นพิมพ์สี่เหลี่ยมนะรุ่นนี้เขามีสร้างด้วยกันประมาณเท่าที่พบเห็นก็คือมี2พิมพ์แล้วก็แบ่งออกเป็นพิมพ์แยกย่อยอีกซึ่งเป็นการแยกใบหน้าเนาะแต่ถ้าเป็นแบบแยกตามพิมพ์รูปทรงอ่ะจะมีแค่พิมพ์สี่เหลี่ยมแล้วก็พิมพ์สามเหลี่ยมมาดูกันเบื้องต้นนะครับนะคือพระรุ่นเนี้ยนะครับบอกตามตรงว่าดูไม่ยากถ้าท่านจำเนื้อได้เบื้องต้นก็สามารถดูเก๊ดูแท้ได้แต่ถ้าแยกพิมพ์เนี่ยอาจจะต้องใช้ความชำนาญนิดนึงนะครับเพราะว่าวัดปากน้ำอย่างที่เรารู้กันให้ว่าจะเป็นตั้งแต่ยุคที่ทันหลวงพ่อสดรุ่น1รุ่น3นี่ก็แยกกันปาไปรวมกันแล้ว10กว่าพิมพ์ยิ่งรุ่น6นี่ลอกกันไป20กว่าพิมพ์รุ่น4ก็มีด้วยกันประมาณ 6-7 พิมพ์พิมพ์วันนี้ที่ผมนำมาให้ดูนะครับจะเป็นพิมพ์หน้าแก่ก็อาจจะสอนดูเบื้องต้นนะครับว่าพิมพ์หน้าแก่แยกยังไงเนื้อหาของปากน้ำรุ่น4นะครับเนื้อของเขาเนี่ยจะเป็นเนื้อที่อมขาวแล้วก็เนื้อเนี่ยจะค่อนข้างละเอียดและมีความแห้งครับส่องด้านข้างเราจะเห็นเลยละเอียดและมีความแห้งเป็นเนื้อขาวแบบขาวล้วนเลยครับรุ่นเนี้ยเขามีมวลสารจากปากน้ำรุ่น1และรุ่น3ด้วยนะครับผสมอยู่ด้วยเป็นพระผงเก่าที่ทันหลวงพ่อสดนำมาบดเป็นมวลสารนั่นเองแล้วก็ปั๊มเป็นรุ่นนี้ขึ้นมาด้านหลังยันก็จะกดมาค่อนข้างคมชัดถ้าของเก๊เนี่ยอย่างที่เรารู้กันนะฟอนต์ตัวยันด้านหลังเนี่ยครับนะจะไม่ค่อยเหมือนกับตรงนี้สักเท่าไหร่จะแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงคือรุ่นเนี่ยเขามีการแยกยันด้านหลังอีกนะถ้าเป็นยันตัวนี้มีจุดไข่ปลาขึ้นมาแล้วก็ลักษณะยันเนี่ยต่างกันออกไปเนี่ยก็จะตีเป็นรุ่นบรรจุกุที่ออกในปี 2518 ด้วยอันนี้ส่องให้ดูนะครับ ถ้าจะดูให้เป็นนะก็หลักๆก็คือจำเนื้อให้ได้ก่อนนะครับถ้าจำเนื้อได้ก็ดูได้ครับเนื้อจะค่อนข้างขาวนวลและละเอียดไม่ค่อยมีเม็ดกรวดเม็ดทรายให้เห็นนะเนื้อจะขาวนวลละเอียดเลยนะครับเนี่ยผมส่องให้ดูถ้าท่านจำเนื้อลักษณะแบบนี้ได้นะถือว่าดูแท้ได้แล้วแล้วก็ตัวตัดคือพระรุ่นนี้เขาจะมีรอยฟันตัดนะครับจากเครื่องของเขานะครับเป็นรอยตัดจากเครื่องมือของเขาก็ยิ่งทำให้ดูง่ายเข้าไปใหญ่ถ้ามีฟันบริเวณนี้นะครับเนี่ยอันนี้ของผมอาจจะลางๆหน่อยเนาะแต่ยังพอมองเห็นยังพิจารณาได้นะครับนี่เห็นไหมอย่างเงี้ยจะทำให้เราดูง่ายหลักๆจำเนื้อความแห้งประมาณไหนเนื้อแห้งแบบนี้ถือว่าผ่านเนาะนะครับและเนื้อค่อนข้างละเอียดแล้วพิมพ์หน้าแก่ที่ผมมีนะองค์นี้เป็นพิมพ์หน้าแก่นะครับวิธีแยกก็คือซุ้มจะไม่ชนขอบคือถ้าเป็นพิมพ์หน้านางเนี่ยหรือพิมพ์อื่นคือซุ้มเนี่ยเขาจะทะลุขึ้นไปเขาจะทะลุขึ้นไปเกยอยู่ตรงบริเวณขอบตรงนี้เลยแต่อันเนี้ยไม่ทะลุแค่ชนเฉยๆแล้วก็ดอกวัวตรงนี้ตรงปลายจะมี2แฉกตามนี้แล้วก็เหมือนจะมีเนื้อเกินตรงนี้ด้วยเนื้อเกินตรงบริเวณนี้ นี่ก็เป็นจุดที่ใช้แยกนะครับส่วนหน้าตาผมบอกตามตรงว่าแต่ละพิมพ์เนี่ยใบหน้านี่คล้ายกันหมดเลยก็ต้องใช้ความชำนาญในการแยกอีกทีนึงก็ถือว่ามา guideline ให้เบื้องต้นแล้วกันเนาะสำหรับการดูวัดปากน้ำรุ่น4จริงๆเป็นพระที่ดูไม่ยากแต่ถ้าแยกพิมพ์เนี่ยก็ถือว่าต้องใช้ความจำค่อนข้างเยอะประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับวัดปากน้ำรุ่น4ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ถึงแม้ว่าจะไม่ทันหลวงพ่อสดนะแต่ราคาการเล่นหาก็ถือว่ามีมาตรฐานในตัวราคาเนี่ยอยู่คงที่นะก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ใครที่ชื่นชอบก็สามารถเก็บได้ถ้าเรามองว่าโอ้โหรุ่น1รุ่น3เนี่ยราคาแพงเหลือเกินจับต้องยากมากก็ลองสนใจเป็นรุ่น4ก็ได้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ครับใครมีแบบนี้ผมยินดีรับเช่านะครับขอบคุณครับ